สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า KDEX01 อันนี้ก็ สำหรับใครที่ยังหาไม่เจอนะฮะ ก็ร้านการ์ดน่าจะหมดแล้วเนาะเพราะว่ามัน reprint มานานแล้วแหละ โอเค ก็หน้ากล่องเนี่ยก็จะมี ตัวของ ดรัม The Future อ่ะ เราไปดูของข้างในกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ unbox เสร็จสิ้นนะ เดี๋ยวเราไปดูใบแรกกันเลยนะ เดี๋ยวแกะคัตติกอก่อน โอเคนะครับ เข้าสู่ใบแรกนะ เงางามสวยงามมากเลยนะฮะ สุดยอดมังกรเกราะเหล็กดรัมเบเกอร์ดราก้อนนะฮะ ก็ง่ายๆนะ power 7,000 defense 5,000 มี 3 critical เป็น monster size 2นะครับ cost จ่าย1 gauge วางทับดรัม act เคลื่อนที่ไปในช่องว่างได้หนึ่งครั้งต่อ turn แล้วก็มี skill penetrate move soul guard ใบที่สองนะครับ Boomerang Dragon เมื่อสู้เสร็จ เอาขึ้นมือนะครับ ก็ power 2,000 defense 2,000 มี1 critical size 0นะ โอเค ตัวที่สามครับ Missile Bunker Dragon นะฮะ ก็คือสู้เสร็จกลับใต้กอง ใต้ gauge penetrate มี power 4,000 defense 1,000 มี1 critical size 0นะครับ ไปดูใบถัดไปกัน ก็ โอเค สำหรับThousand Rapier Dragon แล้วก็ Systemic Dragon นะฮะ ก็ ขอยกมา 2 ตัวเลยก็แล้วกันนะฮะสำหรับ Thousand ก็มี power 5,000 defense 1,000 มี2 critical size 1นะฮะ ส่วน Systemic ก็เป็น ไซส์1นะฮะ power 3,000 defense 3,000 เท่ากันมี2 critical นะ ก็ง่ายๆเลยนะพื้นฐาน ต่อไปนะครับ ไปพื้นฐานมาต่อไปนะรัมบังเกอร์ดราก้อนก็มีจานิเกต แล้วก็เอาไปสุดเข้า soul มี soul guard เราหนึ่งใบ แล้วก็ power 5,000 defense 5,000 เท่ากันมี3 critical size 2นะครับ ก็ อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกัน อันนี้ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายให้เยอะนะครับ สุดยอดมังกรเกราะเหล็กรัมเบเกอร์ดราก้อนก็ไอหน้ากล่องก็เอาไว้ใช้เป็น buddy นะครับ ก็พูดไปแล้วนะ อ่ะ ไปไปต่อไปเลย ฮะ มาฮะสำหรับ มังกรอนาคตขั้นสูงสุดรัม The Future นะฮะ ก็คือ cost จ่าย2 gauge เมื่อการ์ดนี้โจมตีพลังชีวิตเรา5หน่วยหรือต่ำกว่า เราทิ้งการ์ด1ใบและจ่าย1 gauge การโจมตีไม่สามารถถูกยกเลิก ความสามารถนี้ไม่สามารถถูกลดทอนหรือ อะไรต่างๆนะ power 11,000 มี defense 4,000 มี3 critical เป็น monster size 2นะครับ โอเค แต่ว่าจริงๆนะ การที่มันโกงแต่ว่าที่ผมจะพูดก็คือก็ จริงๆพลังชีวิตเนี่ยมันต้องเป็น6หน่วยต่ำกว่านะ แต่ว่า art นี้ผมจำไม่ได้นะ art เก่าหรือ art ใหม่ผิด แต่ก็ช่างมันนะ ไป ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ Dragon Shield โล่มังกรฟ้าฮะยกเลิกการโจมตีได้ gauge นะครับ แล้วก็ โล่มังกรเขียวก็คล้ายๆโล่มังกรฟ้าเลยนะ ก็คือ เนี่ยยกเลิกการโจมตีแล้วได้พลังชีวิต1หน่วยนะ ไปเลยผ่านเลย นะ Dragonic Grimoire นะพลังชีวิตต่ำกว่า5นะฮะ ก็คือทิ้งการ์ดใบตัว3 Dragonic Formation นะ ย้ายมังกรเกราะเหล็กไปช่องกลางแล้วก็ย้ายเปลี่ยนเป้าไปที่นั่นนะฮะ ก็ไปเลยผ่านผ่านผ่าน ผ่านเลยนะครับ แล้วก็มาโซเรียซันชัยแพ็กเมื่อ link attack นะฮะ power จะกลายเป็น infinity แต่ infinity เนี่ยจะเป็นจำนวนที่ ถูกหักลบไปแล้ว หรือว่าลดลงไปแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดนะ แล้วก็ power 6,000 มี2 critical นะ เป็นไอเทมที่โหดพอใช้ได้ เอาไปทำการกับอาร์ทูรา ไอ้รองเท้า defense 100,000อ่ะ เออ ดีเลยใบเนี้ย ไป เก็บก่อนนะฮะ อันนี้ เอ้า ผมลืมดากอนโคนี่หว่า โอเคดรามังกรดรัมซอสเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีนะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูดากอนโคก่อนนะ ไป โอเคนะครับ ก็ดากอนโคนะ เสียพลังชีวิต1หน่วย ตีคู่แข่งได้ gauge แล้วก็เคาน์เตอร์จ่าย1 gauge ได้ power 2,000มาต่อกันเลยนะครับสำหรับดาบมังกรดาบซอสนะฮะจ่ายพลังชีวิต1หน่วย ถ้าสมมติไม่มีดำจ่ายพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วย แล้วก็เมื่อการที่โจมตีหากมีตัวอะไรกลับเข้ากองก็ได้คีย์บวก1นะฮะ แล้วก็ power 6,000 มี2 critical นะ โอเค ก็เป็นการ์ดพื้นฐาน1เลยนะ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับภาคใหม่ไม่แน่ใจว่ายังเล่นได้อยู่ไหมนะสำหรับใบนี้ แต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเล่นกันนะ เอาไปสลับ combo กับนะโอเค แล้วก็ไม้ตายโรลลิ่งสแลปกาแกนทัวร์เฟอร์นิเจอร์ก็อันนี้ก็คลาสสิกดีนะ คู่แข่งเหนือ5จ่าย5 gauge สร้างความเสียหาย5ยกเลิกไม่ได้ลดทอนไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเอ็ดดี้ดำนะฮะ อันนี้อ่อนนะจ่าย1 gauge ค้นหาดรัม จาก drop แล้วก็ขอทับ นะ ก็เป็น power 2,000 defense 2,000 มี1 critical size 1นะฮะ แบบเอ็ดดี้ดำเนาะ ไปดูตัวต่อไปนะครับ โอเคนะสำหรับแฟงสเลดรัมนะ skill move power 5,000 defense 5,000แล้วกลายเป็น2 critical size 2นะฮะ ไปดูใบเทพกันบ้างนะครับใบนี้โคตรเทพเลยนะ ก็คือรัมบังเกอร์ดราก้อน S3 นะฮะ เมื่อมันเตอร์ดรัมเข้าสู่สนาม นั้นจากช่อง drop เราสามารถจ่าย1 gauge เพื่อ เอาการ์ดเนี้ย เข้าสู่ soul ของ monster นั้น หรือจะ call การ์ดนี้ จากความสามารถก็คือ เอาเข้า soul ของดรัมก็ได้ หรือจะ call ที่เป็นพวกก็ได้นะฮะ ถือว่าดีมากๆ power ตั้ง 3,000 เนี่ย defense 1,000 2 critical นะ เป็นไซส์1นะฮะ ก็ไม่ได้แคร์นะ ก็เจ๋งนะฮะ แล้วแต่มีสองแบบเลยเนี่ย ก็เข้า soul ดำรัวๆเลยนะฮะ ก็นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ ตรงนั้นก็ตัวเดียว สำหรับกล่องนี้นะถามว่าคุ้มไหมก็ขอการันตีเลยนะฮะว่าคุ้มสำหรับเล่นกับเพื่อนนะ ก็ ให้เพื่อนบอกว่าเล่นกับ KDX กันเนี่ย แบบสู้กับ KDX ด้วยกันเองเนี่ย น่าจะสนุกนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปแล้วครับ